สวัสดีครับ
วันนี้เจอกับน้องจ๋าอีกแล้ว
สวัสดีครับ
วันนี้น้องจ๋าขอค่ะเขาเรียกนะแนะนำสายพันธุ์กล้วยไม้ให้หน่อยค่ะต้นนี้น่ารักมาก
ตัวนี้เป็นสกุล Oncidium ครับ ชื่อว่ากำแพงแสนไว้
กำแพงแสนไว้
ใช่ครับ Oncidium มันก็จะเป็นไม้ที่เลี้ยงคล้ายๆกับพวกหวายพวกแคทนี่แหละครับ
ค่ะ
ใช้เป็นไม้ทรงกอ มันจะแตกกอไปเรื่อยๆแตกกอไปเรื่อยแล้วก็ออกดอกไปเรื่อยๆเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ง่าย
แล้ว
แล้วก็ทนกับเมืองร้อนอย่างประเทศไทย
ทนกับเมืองร้อน
ใช่ครับ เพราะว่าไอตัวสังเกตดูใบอย่างเงี้ย
ใช่
ใบมันจะเรียวๆแหลมๆเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องเกิดมาในพื้นที่ที่มีแสงเยอะแล้วค่อนข้างจะร้อน
ค่ะ อ่าอ่า
แล้วไม้ที่เป็นหัวเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องอยู่กับสภาวะที่แห้งแล้ง นั่นหมายความว่าเขาต้องเกิดมาในสภาวะที่ร้อนแล้วก็แล้ง
อืม
เพราะว่าเขาต้องเก็บสารอาหารไปที่หัวนะครับ
อืม
นี่คือจะเป็นลำลูกกล้วยตัวเนี้ย เนี่ยถ้าโตชัดๆมันก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ยลำลูกกล้วยข้างใน คือเขาจะสามารถเก็บสารอาหารได้ พวกนี้จะทนทานมาก
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเลี้ยงบำรุงดีอะไรดีดอกนี้เร็วมาก เร็วแบบ2 เดือนออกดอกครั้งแล้วดอกบานครั้งหนึ่งประมาณ1 ถึง 2 เดือน
โอ
เนี่ยที่จะบานอยู่เนี่ย1
้
ถึง 2 เดือน
ทนมาก
ใช่ครับ ถ้าไม่โดนแมลงมากินก่อนนะ ไม่โดนอะไรมากินเนี่ยเขาอยู่อย่างเงี้ย อยู่บานบานแฉ่งๆแบบนี้ตลอดไปเลย
อ่าแล้วแบบนี้คือถ้าเราไม่ตัดมันจะขึ้นช้าเหมือนคล้ายๆหวายไหมคะหรือว่ายังไง
เหมือนกันครับเหมือนกัน เพราะว่าตามปกติธรรมชาติของพวกพันไม้แล้วอะ
ค่ะ
คือถึงแบบดอกไม่มี แต่ว่าก้านยังเขียวอยู่
ค่ะ
แสดงว่าเขายังมีดอกอยู่
อ๋อ
เราไม่เห็นดอก แต่ว่าต้นอะระบบการทำงานเขาก็ยังส่งอาหารมาที่ต้นอยู่เหมือนเดิม
อ่า
ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังสวยอยู่โอเคดูไป แต่ถ้ารู้สึกไม่สวยเราตัดเลย
อ่า
ตัดเหมือนเดิมครับ จะมีขีดเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวไปดูขีดกันนิดนึง
พืชทุกอย่างมันจะมีขีดบอกเหมือนกัน
นะคะ
เนี่ยครับก็จะมีขีด1ขีด2ขีด3
อ่า
ตัดอยู่ระหว่างที่1กับ2ครับ หรือจะต่ำกว่านั้นก็ได้
อ่า
เนี่ยครับ ถ้าเราตัดอยู่เนี่ย กว่าที่มันจะแห้งนะครับ มันก็ใช้เวลานาน
อืม
ถ้าเราไม่ตัดก็ปล่อยอย่างนี้ก็ได้ ถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยหน่ออื่นมันก็ออกดอกได้ แต่มันอาจจะช้านิดนึง
อ่า
แต่ช้าในที่นี้ก็ประมาณ3 เดือนครับ ถ้าเร็วก็ประมาณเดือนกว่า
3 เดือน อืม
มันก็จะประมาณค่อมตัวกัน ขยายพันธุ์ง่าย
อ่า
เลี้ยงง่าย
ค่ะ
ออกดอกง่าย ทนกับความร้อน แล้วก็มันเป็นกล้วยไม้ชนิดแรกที่นำเข้ามาในประเทศไทยครับ จริง ๆ ที่นำเข้ามาในประเทศไทย คือตัวนี้ อันนี้ชื่อว่า Oncidium miniature หรือเราเรียกกันว่าตุ๊กตาเริงระบำ
ตุ๊กตาเริงระบำน่ารัก
ใช่ครับ อันนี้นำเข้ามาน่าจะไม่ต่ำกว่าสัก60
เห็นนะ
ปี
60 ปี
ใช่ครับ แล้วก็ยังอยู่ในตลาดอยู่นะ ตลาดต่างประเทศก็ต้องการ ในบ้านเราก็ต้องการแต่พวกนี้ราคาถูก
หมายถึงสีเหลืองตุ๊กตาเริงระบำราคาถูก
ใช่ครับเฉพาะตัวนี้ราคาถูกเพราะว่ามันอยู่มานานแล้ว
อ่า
เลี้ยงง่าย โตไวตายยาก
อ่า
เลี้ยงลืมรดน้ำเขาเดือนหนึ่งเขาก็ยังไม่ตายนะ แต่ว่าลำเก่าสุดมันจะเหี่ยว มันก็จะส่งอาหารต่อไป มันจะเป็นลักษณะ ต่อแถวกันเป็นรถไฟ อันที่เก่าที่สุดมันก็จะทิ้งตัวไปแล้วก็ส่งอาหารไปข้างหน้าเรื่อยๆลำข้างหน้าจะยังสวยอยู่แต่ว่าลำเก่าจะทิ้งตัวไป
อืม อืมอืม
พวกนี้จะเป็น อย่างพวกเนี้ยยังไม่พร้อมขายนะถ้ามันเป็นไม้ที่กอใหญ่แล้วก็ผ่าเพื่อจะทำจำนวนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ให้มันสมบูรณ์ก่อนแล้วก็จะผ่าไล่ตั้งแต่เล็กแล้วก็แต่ว่ามีเซตที่พร้อมขายอย่างพวกเนี้ย ไม้ที่พร้อมขายจะอยู่กระถางละ60 บาท
หรอไหนไซส์ไหนอ่ะ
แบบที่มีดอกนะครับมันจะอยู่ข้างบน
เดี๋ยวจะเป็นเราจะเอาภาพขึ้นมา
ใช่ครับมันจะเป็นไซส์ประมาณอย่างเงี้ย
ไซส์เป็นกอแบบนี้แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
60 บาท
60 บาทแล้วก็มีดอกนะถ้าไม่มีดอกก็50
อ๋อ
ราคามีดอกกับไม่มีดอกจะต่างกันประมาณ10 ถึง 20 บาท
หมายถึงว่าเป็นปกติของกล้วยไม้เลยเวลา
แต่ละชนิด ใช่ครับ
ซื้อขายกัน
ใช่ครับเพราะว่าอย่างพวกเนี้ยไปก็ถ้าอย่างเงี้ยอีกนานไหมมีดอกก็ น่าจะถ้าตัดแต่งก้านดีๆนะก็ประมาณสักเดือนหนึ่งก็ออกดอกแล้วครับ
อืม
แล้วก็อยู่แสงก็เยอะ
อยู่แสงเยอะๆเลยตรงเนี้ย
ใช่ครับอยู่แสงก็เยอะ
แล้วก็ดูทนมากไม่ไหม้อะไรเลยนะคะโอเคเดี๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น สีขาวๆเนาะ
ใช่ครับ
อันนั้นก็เป็นตระกูลเดียวกันเนี้ย
เป็นสกุลในการ Oncidium Oncidium ก็จะมีหลายตัวครับมีทั้งหอมแล้วก็ไม่หอมแต่ก็กระจายกันอยู่เต็มเลย
อ๋อตัวที่พี่ว่ามันเหมือนซากุระตัวนั้นอ่ะมันเป็นพันธุ์เอ้ยชื่อว่าอะไรคะ
ใช่ครับ ชื่อไอโอนอปซิ
ไอโอนอปซิบนะคะ
ใช่ครับ
มีขายไหม
มีครับ
เออใครสนใจก็ติดต่อน้องจ๋าไอตัวนั้นเท่าไหร่คะ
ตัวนั้นก็120ครับ
120 บาทคือสวยเกินราคามากนะคะ
<laughs> ดอกจะบานได้นานด้วย
เออใครสนใจก็ติดต่อน้องจ๋าได้นะคะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ติดต่อนะคะของน้องจ๋าตลอดทั้งคลิปเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ทาง Facebook YouTube ของน้องจ๋าก็จะอยู่ตรงใต้คำบรรยายนะคะโอเควันนี้ต้องขอบคุณน้องจ๋ามากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ